สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องของพี่ฝนนะคะ วันนี้นะคะ พี่ฝนก็พามาเดินนะคะ เล่นนะคะ แถวปารีสเขตสี่นะคะ เดี๋ยวก็จะเดินไปที่นอตเทอร์ดัมนะ ไปจะอัปเดตให้ชมนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หลังจากที่นอตเทอร์ดัมเราถูกไฟไหม้ไปนะคะ ว่าเขามีการ ปรับปรุงแก้ไขไปถึงไหนแล้วนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ทุกท่าน ตรงนี้ตรงที่พี่ฝนยืนอยู่เนี่ยนี่นะคะ ก็จะเป็นปงนะคะ มารีนั่นเองนะคะ ทุกท่านก็คือจะมีเรือจอดเทียบท่าแบบนี้เลยนะคะ ทุกท่าน เนี่ยนะคะจอดเทียบท่าแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนอารมณ์แบบร้านอาหารนะนั่นนู่นนี่แล้วก็จะมีนะจะมีเรือนะคะ แบบล่อง แม่น้ำแซนนะคะ ให้ทุกท่านได้แบบเออได้ enjoy ไงก็สวยดีนะคะ ทุกท่าน นี่แหละก็มาเล่าสู่กันฟังปารีสเขตสี่นะคะ มองไปตรงนู้นไกลๆตรงสีฟ้าตรงสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นผู้อพยพนั่นเองนะคะ ชอบนะคะ นี่คือปัญหานะคะ เอ่อที่พี่ฝนได้พูดไปนะ ก็คือแบบว่าปัญหาโลกแตกนะคะคือแบบเขาก็จะมากางเต็นท์แล้วก็นอนกันอยู่ตรงนี้เลยทุกคน ก็คือทำให้แบบว่าภาพพจน์มันไม่สวยงามนะ ก็คือเขาก็หาวิธีนะ อย่างที่บอกต้องไปดูในช่องของพี่ฝนนะ ช่อง TikTok ของพี่ฝนนะคะ ช่องนะคะไทโอโคติเดียงนะคะ ก็คือนั่นแหละพี่ฝนได้อธิบายไป นั่นแหละก็มาเล่าสู่กันฟังปารีสเขตสี่อันนี้ก็จะเป็นเรือเห็นไหมทุกคนเรือนะคะ พาชมนะคะแม่น้ำแซนนะคะสองข้างทางนะคะ ชมทัศนียภาพนะคะของเมืองนะคะปารีสนั่นเองนะคะใครอยากเที่ยวนะคะใครอยากจองตั๋วนั่นนู่นนี่นะปรึกษาได้เลยนะคะตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นี่นะคะพี่ฝนเอง <laughs> โอเคนะคะบรรยากาศก็อยู่ที่นะคะสิบสามองศานะคะวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบเก้าเดือน มีนาคมนะคะก็ประมาณเที่ยงนะคะเที่ยงก็ไม่มีแสงแดดนะคะทุกคนไม่มีแสงแดดบรรยากาศก็อยู่ที่สิบสามองศาไม่หนาวครับทุกคนนะคะกำลังดีนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังครับผม ไปแล้ว